ท่านพี่สามที่นี่คือที่ไหนทำไมมีคนเยอะจัง ที่นี่คือที่ที่ผู้คนรับการทดสอบครั้งแรก และทดสอบอีกครั้ง ตอนนี้เราไปดูรอบๆกันดีกว่า ท่านพี่เขาทดสอบอะไรกัน ในการสอบครั้งแรกและการสอบซ้ำ การทดสอบครั้งแรกนั้นมันง่ายมาก ผู้ฝึกตนจะต้องแสดงความสามารถอันแข็งแกร่ง เหล่าเจ้านิกายที่ได้รับการเสนอชื่อ จากดินแดนแห่งวิญญาณ จะเป็นผู้ประเมินความสามารถของผู้ฝึกตน เขาจะยอมให้เจ้าผ่านหากเจ้ามีความสามารถมีศักยภาพ ในชาติที่แล้วของข้า ในฐานะผู้ฝึกตนอิสระ ข้านั้นไร้ความสามารถ เพราะว่าตอนนั้นข้ารู้เพียงเทคนิคดาบเทคนิคเดียว แล้วเรื่องการทดสอบใหม่ล่ะ การทดสอบใหม่มีไว้เพื่อโรงเรียนฝึกยุทธ ผู้ฝึกยุทธพิเศษจะทำการประเมินผู้ฝึกยุทธภายนอก เหล่าผู้นำนิกายต่างๆ จะทำหน้าที่ในการประเมินนั้น พวกเขาจะประเมินความสามารถของผู้ฝึกตนในแต่ละระดับการฝึกตน และตามลักษณะของนิกายนั้นๆ การได้เข้าสู่รอบต่อไปนั้นเปรียบเสมือนการได้รับตั๋ว ในการก้าวเป็นศิษย์ของหนึ่งในนิกายเหล่านี้ นอกจากนั้น สภาวะจิตใจของผู้ฝึกตนก็จะถูกตรวจสอบและประเมินด้วยเช่นกัน ผู้ที่มีจิตใจขี้ขลาดและอ่อนแอก็จะไม่ถูกเลือก ไม่เช่นนั้น แม้ว่าเขาจะมีศักยภาพสูงส่งเพียงใด เขาก็คงทำได้แค่สติแตกและฉี่ราด เวลาที่พวกเขาเจอพวกปีศาจ ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้ว แต่ว่าพี่สาม การที่เราแค่เดินไปมาไม่ทำอะไร และดูพวกเขาทดสอบ มันจะไม่เป็นไรหรือ นี่คือหนทางที่ดีที่สุดที่ท่านอาจารย์ได้แนะนำเราเพื่อมาเปิดโลกและกลับสู่นิกายอย่างปลอดภัย การทดสอบรอบที่3กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว พวกเราไปดูกันดีกว่า การทดสอบรอบที่3จะเริ่มต้นขึ้นก็ต่อเมื่อพวกหน้าใหม่ ที่ผ่านรอบแรกและรอบสองได้วางมือบนจานสำริดใบนี้ ให้ข้าแนะนำบางอย่างนะ หากใครต้องการจะเข้าร่วมนิกายล่วงหน้า ก็สามารถเข้ามาและลองได้ ท่านพี่สามเราไปลองกันดีไหม สิ่งนี้มันไม่จำเป็นหรอก เพราะเราได้เป็นศิษย์ของนิกายใบหัวแล้ว แต่ถ้าหากเจ้าอยากจะลองดู เจ้าสามารถบอกให้พี่สองหามาให้เจ้าลองได้ ข้าขอลองหน่อย เจ้านั้นเป็นผู้ครอบครองรากวิญญาณเพลิง แต่ว่ายังไม่ถูกปลูกโดยสมบูรณ์ เจ้าจงตั้งใจฝึกฝนเพื่อจะได้เข้าไปสู่ในระดับที่สูงขึ้น เอาแหละคนต่อไป ข้าขอขอบคุณท่านนายพลหนิง ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ได้ครอบครองพลังห้าธาตุหรือว่า skill เลือกสรรใดๆ นี่มันไม่เป็นไรหรอก ถึงไม่มีมัน เจ้าก็สามารถเข้าร่วมนิกายเพื่อฝึกตนได้ จงพิสูจน์ว่าเจ้าจะไม่อ่อนแอในอนาคต ข้าไม่คาดคิดเลยว่าเซียนสวรรค์แห่งนิกายเทียนจี จะพูดสิ่งนี้ออกมาให้ข้า ตอนนี้ข้าซาบซึ้งใจมาก นี่หนิงยู่ฉานให้กำลังใจผู้อื่นจริงๆงั้นหรือนี่เขายังเป็นเซียนสวรรค์ นี่เขาใช่เซียนสวรรค์แห่งนิกายเทียนจีที่พวกเรารู้จักหรือไม่ นี่เจ้าฝึกดาบอย่างนั้นหรือแสดงว่าเจ้าจะกลายเป็นนักดาบในอนาคต พอแล้วใส่หัวไป แต่ว่าข้าสามารถฝึกหอกแทนได้นะ ให้โอกาสข้าอีกครั้งเถอะ ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้ ข้าตกลง ไม่ต่างจากเดิมเลยนี่หว่า ท่านพี่สามข้าเลยสงสัยจริงๆ ถ้าหากข้าสัมผัสจานสำริดนั่นจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ เงาแห่งความมืดก็จะปรากฏอยู่รอบตัวเจ้า ยิ่งรากวิญญาณแข็งแกร่งเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแสดงผลชัดเจนขึ้น ท่านพี่สามหากท่านอาจารย์สัมผัสทองสำริดนั่นจะเกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ ข้าคิดว่ามันคงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ3 วัน 3 คืน จะมีปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นอย่างหลากหลาย ฮึ สหายแห่งเต๋าเจ้ามีเรื่องอะไรกันหรือ ข้านั้นอยากจะเข้าร่วมนิกายใบหัวมาเป็นเวลาช้านาน ได้โปรดยอมรับข้าในฐานะศิษย์ของท่านด้วยเถิด ข้าจะขอบคุณท่านเป็นอย่างมากสำหรับสิ่งนี้ หากเจ้าอยากจะเข้าร่วมนิกายใบหัว เจ้านั้นสามารถไปรับการทดสอบได้ที่นิกายใบหัวได้เลย ถ้าหากว่าเจ้าสอบผ่าน ท่านเซียนก็จะตัดสินใจว่าเจ้าจะมีสิทธิ์เข้าร่วมนิกายหรือไม่ ข้าไม่ได้บอกให้ท่านเซียนรับข้าเป็นศิษย์แต่ข้ากล่าวถึงท่าน สหายแห่งเต๋า นี่มันเป็นความอับอายเป็นอย่างมาก ที่จะคุกเข่าต่อหน้าบางคนที่เยาว์วัยกว่าเจ้าให้มาเป็นอาจารย์ของเจ้า ไม่ว่าคนผู้นั้นจะมีอายุเท่าไหร่ตราบใดที่เขาได้รับการยอมรับให้เป็นศิษย์เขาก็ถือเป็นศิษย์ของนิกายใบหัว สหายแห่งเต๋า ข้านั้นเยาว์วัยกว่าท่าน นี่มันไม่เหมาะสมสำหรับข้าเลย ที่จะรับท่านเป็นศิษย์มันจะไม่เหมาะสมได้เช่นไร เจ้านั้นได้ครอบครองความแข็งแกร่งอันยอดเยี่ยม เจ้านั้นเป็นผู้ฝึกตนที่บากบั่นและเจ้ามีศักยภาพที่จะเป็นเซียน นี่ถือเป็นเกียรติของข้าแล้วที่ได้เป็นศิษย์ของเจ้า ในนิกายใบหัวนั้นมีศิษย์อยู่น้อยนิด แต่ว่าพวกเขามีทรัพยากรมหาศาล แถมพวกเขาก็ยังอาจได้รับการชี้นำจากท่านเซียนอีก เขาช่างวางแผนได้ดีจริงๆ ในตอนนี้ข้ารู้สึกอยากจะคุกเข่าต่อหน้าเขาเช่นกัน หากไม่มีคำอนุญาตจากท่านเซียน เราไม่สามารถรับผู้ใดเป็นศิษย์ได้ ท่านควรจะทำตามกฎ ไม่เช่นนั้นท่านเซียนคงจะต่อว่าเรากับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ หากแค่เราได้รับการลงโทษมันก็ไม่เท่าไรหรอก แต่ว่าชีวิตของท่านอาจจะตกอยู่ในอันตรายได้นะ ทุยพามกฎบ้าบอชะโง่เง่ายิ่งนัก ข้ามันโง่เองที่คุกเข่าให้กับเด็กสองคนอย่างเจ้า แม้ว่านิกายใบหัวจะไม่ยอมรับศิษย์แต่ถ้าหากเจ้าสามารถเอาชนะเขาทั้งคู่ เจ้าก็จะสามารถได้รับความสนใจจากนิกายอื่นได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เจ้าจะได้เข้านิกายที่ยอดเยี่ยม โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ฮะ คนผู้นี้พูดได้ถูกต้องเลย ท่านพี่ พวกเขา ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ทั้งช่องเก่าและช่องสำรองเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ